นี่กุ้งยังไงนี่
เอาซีดให้หน่อยแกเจ๊
บ่ กุ้งยังไงเนี่ยกุ้งกล้ามบ่
กุ้งแม่น้ำจ้ะ
กุ้งแม่น้ำ
เออ ของแท้เลยเด้อ
เอา บ่นึกว่าของปลอม
เอาไปปั้นเอาอยู่เนี่ยแถวใกล้ๆตลาดเนี่ย
บ่
เออ
บ้า
<laughs>
โปรตีนบ่ต้องเว้าเนาะ
อืม
ไอ้ยังน่ะซีดวะ
ซีด
อ๋อซีด
มือสะอาดแล้วเด้อ
เป็นจังได
<laughs>
มือซาแล้ว
เออสะอาดแล้ว
ขายดีโพดวะ
พอได้อยู่เนาะ
ต้นหนึ่งจักบาทก่อนนี่
ตัวหนึ่งก็ประมาณ200
อ๋อต้นละ 200
200 250-60 บาทเนี่ย
บ่ วันนี้ก็ว่า2 4 6 7 พันกว่า 2,000เนาะ
ประมาณนี้แหละ
กระเป๋าบ่นักบ่ไหวต้องนี่ <laughs> กินบ่ลงเลย อ๋อปิดฝา กุ้งแม่น้ำสุดยอดอะไร ไอ อันนี้จักนาทีสุกเนี่ย10 กว่าป่ะ
นะ
10 กว่านาทีก็สุกเนาะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตลาดสดธนบุรีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แม่น้ำ อันนี้ก็จะเป็นหนวดหมึกนะครับ อันนี้หมึกอะไรหมึกหอมใช่ไหม อันนี้หมึกกระดอง หมึกหอมเหมือนกันใช่ไหมแต่ผมพูดผิดนะ อันนี้หมึกกระดองหรือเปล่า อันนี้หนวด อันนี้ปลาทูครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาทะเลนะครับ กระพงใหญ่ครับ
เจ้าเลิกงานในสิบแรกไปอยู่ห่างไหมไปเราสัมภาษณ์ ในหมดแล้วใช่ไหมพอแล้ว อันนี้เหรอ กุ้งแม่น้ำกุ้งกล้าม
มีย่างไหน
เนย
เนยเหรอ
ใช่
อ๋อเมื่อกี้ซีดเนาะ
ใช่ อันนี้เนยฝรั่ง
วะ โอ้โหเราคอยใส่ย่างก็กินเลย <laughs> อ๋อเนยฝรั่งวะ เนยลาวบ่มีไหว
โล280
เนยลาวบ่มีวะ บ่ตอบคุย
ร้อยหั่นขายหอยแครงให้หน่อยดิ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งครับผม กุ้งขาวนะครับกิโลละ240 108 220มีหมดนะครับมีหลายราคา26 ยอด นี่พ่อค้ากำลังแกะกุ้งอยู่ครับ <laughs> รีวิวผ่านเด้อ อันนี้34มันจะเป็นไซส์ใหญ่นะ ขายดีอยู่ไหม พอได้อยู่วะ พอได้อยู่วะขาย อ๋อ พอได้อยู่เนาะ กุ้งครับผม จะเป็นซอย4นะครับที่ใครถ้าใครสนใจร้านที่ผมถ่ายลงไปก็มาได้นะครับที่ซอย4ครับผม ซีฟู้ดซอย4นะ
ใช่ไหม
อันนี้แกะให้เลยใช่ไหมครับถ้าซื้อเนี่ย แกะให้เลยใช่ไหม อ๋อแกะให้ กุ้งโคตรสดเลยครับ โอ้สุดยอดเลย ร้านเฮงๆนะครับผม ถ่ายคลิปก่อน
เอ็กซ์เจ้านี่โลนึง
อันนี้ก็ซีดปะซีด เอามีหลายแบบเนาะ ไปตะกินนะเลย
ลดต่อเราจนโอ้โหไม่เหลืออะไรเราก็ลดให้หมดแล้ว ให้640ไม่เอา เราไม่สนใจ
ซีด
ย่างตรงนี้แล้วนะ
จัด
อะไรอ่ะปลาหมึกเหรอ
ได้
อันนี้กุ้งอะไร
กุ้งกล้ามจ้ะ
กุ้งกล้ามเหรอ
นี่เขาเรียกเองเหรอ
อ่าฮะ อันนี้13 ตัวโล
3 ตัวโลโลเท่า
โลละ380 บาท
โอ้
บริการย่างฟรีมีน้ำจิ้มให้พร้อม
ย่างฟรีพร้อมอ๋อ อร่อยไหม
โอ้โหที่สุดของที่สุดครับ
<laughs> ที่สุดของที่สุด
แพ้อะไรเนี่ยโลโก้ดำ
นี่ <laughs> สดๆเป็นร้านการ์ตูนซีฟู้ดนะครับผม โอเบอร์ ร้านการ์ตูนซีฟู้ด พ่อค้าบริการดีมากเลยครับร้านเนี้ย เนี่ยว่องไวมากเลย
ว่องไวครับว่องไว
โอ้ยมืออาชีพครับผม ประสบการณ์นี้น่าจะ กี่ปีพี่
2 ปีกว่าครับผม
2 ปีอ้าวนึกว่า10 ปี
ใจเย็นครับตลาดเปิดยังไม่ถึง5 ปีเลย
<laughs>
รีบไปหน่อย
เออเนี่ย ตลาดเพิ่งเปิดนี่หว่า
เออ ใจเย็นๆครับตลาดเพิ่งเปิด
โอ้ ขนาด2 ปีเนี่ย 10 ปีจะขนาดไหน
ถ้า 10 ปีนี่ไม่ต้อง ใช้ลมเป่าก็ได้จะได้ปลิวแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ น่ากินมากเลยกุ้ง ตัวแดงสดจริงๆ
มันเป็นย่างนะครับลูกค้า
อ๋ออันนี้เป็นๆเลยใช่ไหม
เป็นเลยพี่
ไม่น่าละถึงแดงขนาดนี้
กุ้งน็อกแล้วมันถ้าเป็นกุ้งน็อกมันซีด
อ๋อใช่ๆอันนี้เด้งมากเลยเนาะ
สีมันไม่สวย ได้เด้งสวยฉ่ำไม่แห้งเกิน
ใช่
แพ้เนี่ย
สมกับราคาจริง
ราคาไม่แพงครับลูกค้า
ๆใช่ ใครสนใจก็มาได้นะครับ นี่ก็มาถ่าย ตอนพี่เขาย่างนะครับผม อันนี้มีซีดน่าทานมากเลย มีตังค์น่าจะจัดสักตัว รอถูกหวยก่อน <laughs>
ถูกเลขถูกหวยนะมันตัวเขา
น่า นั่งซิวตุก <laughs> พ่อค้าก็อารมณ์ดีสุดๆ
นั่งซิวดูดควันนะมันตัวเขา หลายคนว่าคอยเป็นคนบ่ดีคนบ่ดีคนบ่ดีคือคนล่อง
<laughs> นี่ <laughs> อันนี้ก็
I am sorry ครับว่าเคยได้จำ
อารมณ์ดีสุดๆครับผม
ได้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็ใส่แก๊สเบิร์นนะเพื่อความว่องไวใช่ไหมพี่
ได้
เตาไม่ทันขายดีจริงๆครับ
เราไม่ทันขายดี
เดี๋ยวก็จะดีกว่านี้เรื่อยๆครับ
เออ <laughs> ขายดีจริงๆ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม กดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ดันวิวให้ด้วยนะครับผม วันหน้าจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ